ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บทพิสูจน์โค้ชอาร์เนอร์เปิดโปรแกรมลิเวอร์พูล 5 เกมใน 15 วัน อาร์เนอร์ สล็อตเตรียมบทพิสูจน์ของแท้หลังจบพักเบรกทีมชาติ เพราะมีคิวนำลิเวอร์พูลลงเล่น 5 แมตช์ใน 15 วันช่วงเดือนกันยายนนี้กุนซือชาวดัตช์สร้างผลงานดีมีคุณภาพในการทำงานกับหงส์แดงโดยการพาทีมเก็บชัยชนะ 3 แมตช์รวดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมทั้งไม่เสียประตู อย่างไรก็ตามหลังจากหมดช่วงพักเบรกทีมชาติสล็อตต้องเจอกับบทพิสูจน์ของจริงเพราะทีมจะไม่ได้ลงสนามแค่เกมลีกเท่านั้นเนื่องจากมีโปรแกรมที่จะต้องฟาดแข้งในศึกคาราบาวคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย การที่มีโปรแกรมแน่นเอียดนั่นหมายความว่าสล็อตแอนโคจะต้องลงสนามช่วงกลางสัปดาห์ทำให้พวกเขาต้องลงเล่น 3 วันต่อ 1 แมตช์ดังนั้นนายใหญ่หัวใสวัย 45 ปีจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบริหารจัดการทีมเพื่อให้นักเตะตัวหลักมีความฟิตสมบูรณ์ทุกคนในขณะเดียวกันสล็อตต้องติวเข้มบรรดาผู้เล่นกำลังสำรองให้พร้อมที่จะลงสนามทดแทนตัวหลักและทำให้ระบบการเล่นไม่เสียซึ่งนั่นหมายความว่าทีมจะต้องมีความคงเส้นคงวาและสม่ำเสมอ สำหรับโปรแกรมสุดวุ่นวายของลิเวอร์พูลหลังจากพักเบรกทีมชาตินั้นพวกเขาจะต้องเล่นทั้งเกมพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพรวมแล้วทีมต้องลงสนาม 5 เกมใน 15 วันโปรแกรมของลิเวอร์พูลหลังพักเบรกทีมชาติในช่วงเดือนกันยายนมีดังนี้วันเสาร์ที่ 14 กันยายนพบนอตติงแฮมฟอเรสต์รายการเหย้าพรีเมียร์ลีกวันอังคารที่ 17 กันยายนพบเอซีมิลานรายการเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสวันเสาร์ที่ 21 กันยายนพบบอร์นมัธรายการเหย้าพรีเมียร์ลีกวันพุธที่ 25 กันยายนพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดรายการเหย้าคาราบาวคัพรอบ 3 วันเสาร์ที่ 28 กันยายนพบวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์รายการเยือนพรีเมียร์ลีกงานนี้ถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถผ่านเวสต์แฮมในเกมคาราบาวคัพซึ่งพวกเขาเป็นแชมป์เก่านั่นหมายความว่าหงส์แดงจะมีเกมเพิ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมแม้ว่าจะจบช่วงเดือนกันยายนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโปรแกรมของลิเวอร์พูลจะเบาเพราะพวกเขายังมีคิวที่จะต้องรับมือโบโลญญาในเกมแชมเปี้ยนลีกที่สนามแอนฟิลด์ในวันพุธที่ 2 ตุลาคมจากนั้นก็ต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซในอีก 3 วันหลังจากนั้นก่อนที่จะหยุดพักเบรกทีมชาติรอบ 2 ดังนั้นหากรวมทั้งหมดพวกเขาจะต้องลงสนาม 7 เกมในรอบ 22 วันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 14 กันยายนไปจบวันที่ 5 ตุลาคม เก่งจริงเหรอคูมันชี้อาร์เนอร์โชคดีมีขุมกำลังขั้นเทพโรนัลด์คูมันเทรนเนอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เชื่ออาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลโชคดีที่มีขุมกำลังคุณภาพทำให้สามารถนำหงแดงเริ่มต้นฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างยอดเยี่ยมสล็อตเข้ามารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยในช่วงแรกสาวกเดอะคอปส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในฝีมือการทำทีมของเขาเท่าไหร่แต่ตอนนี้ทุกคนรักเจ้าตัวหมดใจหลังสามารถสร้างผลงานสุดเพอร์เฟกต์ชนะ 3 เกมรวดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมทั้งไม่เสียประตูเลย ล่าสุดกุนซือหัวใสชาวดัตช์ยังนำเดอะเรดบุกทุบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 เกมแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสวนทางกับผลงานของเอริกเทนฮากโค้ชเพื่อนร่วมชาติที่คุมผีแดงเข้าสู่ซีซั่นที่ 3 แต่ฟอร์มของสโมสรลุ่มๆดอนๆหาความแน่นอนไม่ได้เลย คูมันมีโอกาสได้ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับเกมเรดวอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเขาเชื่อว่าสล็อตทำผลงานได้เหนือกว่าเทนฮากในช่วงเวลานี้ เนื่องจากเจ้าตัวโชคดีที่รับมรดกชั้นยอดมาจากคล็อปโดยเฉพาะ3ประสานในเกมรุกที่เล่นกันได้อย่างดุเดือด ผมดูเกมนั้นเพราะมีนักเตะดัตช์หลายคนและแน่นอนว่าผมดูเกมนั้นด้วยมุมมองของผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อตทำผลงานได้เหนือกว่าเอริกเทนฮากนิดหน่อยแต่ถ้าคุณมี3แนวรุกอย่างที่เขามีคุณต้องยอมรับว่าคุณโชคดีมากๆคูมันระบุ 2เหตุผลกูรูยันลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์เต็มตัวไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังแมนซิตี้ยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้อย่างเต็มตัวแล้วจาก2เหตุผลสำคัญลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ออกสตาร์ทซีซั่นได้เหนือกว่าเจอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่ด้วยการคว้าชัยได้ทั้ง3เกมแรกแถมไม่เสียประตูด้วยซึ่งพวกเขาเป็นทีมเดียวของพรีเมียร์ลีกที่เก็บคลีนชีทได้ทั้ง3นัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังระเบิดฟอร์มบุกไปสยบแมนยูไนเต็ดถึงรัง 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาริชาร์ดเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่เรดแมชชีนจะได้ลุ้นคว้าแชมป์อย่างเต็มตัวจาก2เหตุผลคือขุมกำลังสำรองที่ยอดเยี่ยมและวินัยในการเล่นเกมรับ มองดูมานั่งข้างสนามของพวกเขาได้เลยพวกเขาเพิ่งเซ็นสัญญากับเฟเดริโกเคียซ่าซึ่งผมคิดว่ามีความโดดเด่นคุณมีโคดี้กัคโปซึ่งมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในยูโรและยังมีฟอร์มที่ดีในตอนนี้ริชาร์ดลงความเห็นเมื่อ3กันยายน ผมคิดว่าพวกเขาเป็นผู้ท้าชิงที่แท้จริงแล้วในตอนนี้เหตุผลที่ผมบอกเป็นเพราะดูเหมือนพวกเขามีวินัยในเกมรับที่มากขึ้นและพวกเขามีพละกำลังในแดนหน้าพวกเขาเป็นผู้ท้าชิงแล้วในตอนนี้ด้านอลันเชียเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเสริมว่าพวกเขามีประสิทธิภาพพวกเขาเข้าปะทะอย่างดุดันและผ่านบอลให้กองหน้าได้ดีพวกเขามีเกมรับที่หนาแน่นและดูเหมือนนักเตะทุกคนจะมีบทบาท เมื่อพวกเขามีพละกำลังและคุณเสียการครองบอลพวกเขาก็มีความสามารถที่จะทำให้คุณเจ็บปวดได้ ยังขี้เกียจอยู่ไหมโรนัลด์ คูมันพูดถึงไรอันกราเฟนแบกหลังฟอร์มหรูลิเวอร์พูลกราเฟนแบกกลายมาเป็นนักเตะหงแดงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในซีซั่นนี้หลังจากอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือเรดแมชชีนคนใหม่ส่งเขาลงเล่นภายใต้บทบาทใหม่เป็นหมายเลข 6 และสตาร์ดัสระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมชนิดที่วาตารุเอ็นโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นต้องนั่งเป็นตัวสำรองอย่างถาวรก่อนหน้านี้หลังย้ายมาจากไบเยิร์นด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์กราเฟนแบกไม่อาจใช้ฟอร์มได้ในยุคของเจอร์เกนคล็อปแถมโดนคูมันชี้ว่าเล่นแบบขี้เกียจด้วยแม้จะเรียกเขาไปติดธงชุดทำศึกยูโร 2024 แต่ไม่ได้ส่งดาวเตะวัย 22 ปีลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียวกระทั่งล่าสุดก่อนคุมทีมทำศึกเนชั่นลีกดวลกับบอสเนียและเยอรมนีคูมันถูกนักข่าวสอบถามถึงกราเฟนแบกอีกครั้งหลังจากเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นพาลิเวอร์พูลบุกถล่มแมนเต็ด 3-0 ในเกมแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มันอาจเป็นเพราะเขาเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้แล้วเขาได้เริ่มซีซั่นนี้เร็วกว่านักเตะทีมชาติคนอื่นๆบางทีเขาน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วคูมันเอ่ยเมื่อ 3 กันยายนเรามองเห็นความสามารถในตัวไรอันเสมอหลายคนรวมทั้งผมคิดว่าเขาสมควรพัฒนาการเอาใจใส่และความเกียจคร้านมันดูเหมือนว่าเขาตระหนักแล้วว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลต้องการอะไรในพรีเมียร์ลีกหากนักเตะได้รับโอกาสให้เรียกความมั่นใจมันก็จะทำให้เขาก้าวเดินไปได้อย่างถูกทาง คูมันเผยสตาร์ลิเวอร์พูลพูดถึงอนาคตตัวเองกับทีมชาติหลังล้มเหลวศึกยูโรครั้งล่าสุดโรนัลด์ คูมันผู้จัดการทีมชาติฮอลแลนด์เปิดเผยถึงอนาคตในทีมอัศวินสีส้มของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เจ้าตัวรู้สึกผิดหวังอย่างมากจากความล้มเหลวในศึกยูโร 2024 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ผมสังเกตเห็นว่าเฟอร์กิลรู้สึกอย่างไรดังนั้นผมจึงคิดว่าการไปเยี่ยมเขาจึงเป็นเรื่องสำคัญมากคูมันกล่าวในการแถลงข่าวก่อนที่ทีมของเขาจะลงเล่นในศึกเนชั่นลีกแต่เขาระบุว่าเขาต้องการลงเล่นให้กับทีมชาติอีก 2 ปีเพื่อไปเล่นฟุตบอลโลก ซึ่งผมก็มีความรู้สึกเช่นนั้นเช่นกันแม้ว่าฟอร์มการเล่นของเขาจะไม่ถึงระดับที่เคยเป็นในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครั้งล่าสุดก็ตามเขาทำหน้าที่กัปตันทีมได้ดีมากและเรายังได้หารือกันด้วยว่าเขาสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ดีขึ้นอย่างไรเมื่อรวมกับการเล่นของเขาเองเป็นเรื่องที่ดีมากที่เขายืนหยัดเพื่อกลุ่มผู้เล่นแบบนี้แต่คุณต้องไปถึงระดับของคุณเองก่อนนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเขารู้สึกว่าเขากังวลกับคนอื่นมากเกินไปเขาบอกแบบนั้นแต่มันก็มีเหตุผลที่เขาได้รับเลือกให้เข้าร่วมทีมที่ดีสุดในพรีเมียร์ลีกคูมันกล่าว หงมาช้าแต่คุยแน่สัญญาใหม่ซาลาห์ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดการเจรจากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เรื่องสัญญาฉบับใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหลังจากกองหน้าอียิปต์เปรยอาจเป็นซีซั่นสุดท้าย ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานว่าลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นการพูดคุยกับรามีอับบาสตัวแทนของซาลาห์ที่คาดว่าคงต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้บทสรุปร่วมกันโรมาโน่ระบุว่าสถานการณ์ในทีมลิเวอร์พูลเวลานี้ผ่อนคลายมากอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับซาลาห์ขณะที่กองหน้าอียิปต์ก็ต้องการอยู่กับสโมสรต่อไปดังนั้นจึงเป็นเรื่องของเวลาในการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายทั้งนี้ลิเวอร์พูลจะปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อไม่ได้เพราะซาลาห์สามารถเริ่มต้นหารือและตกลงกับสโมสรอื่นได้ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2025 และเมื่อถึงเวลานั้นความปรารถนาของนักเตะอาจเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม แกบบี้ซูฮกบังโมยังโชว์กระหายไม่เปลี่ยนกาเบรียล อักบอลฮอกูรูปากจัดยกย่องโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกยาแก้ปวดของลิเวอร์พูลยังกระหายเต็มเปี่ยมและน่าจะเป็นปีกขวาที่เก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกตลอดกาลไปแล้วบังโมออกสตาร์ทซีซั่นมาอย่างร้อนแรงยิงไป3ประตูจาก3เกมแรกที่ลงสนามพร้อมจัดไป2แอสซิสต์ระหว่างเกมถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 เมื่อวันอาทิตย์อักบอลฮอเผยว่าจะเริ่มตรงไหนดียิง7ประตูต่อเนื่องที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาโดดเด่นจริงๆผู้คนคิดว่าเขาอาจ drop ลงไปในฤดูกาลนี้แต่เขาแสดงว่าเขากระหายเขาอยากลงไปลุยคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกอีกครั้งเขาอยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งผมหมายความว่าเขาต้องจารึกลงไปในฐานะที่อาจเป็นปีกขวาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของผมสำหรับผมแล้วคือโมซาลาห์ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องของซาลาห์คือตอนที่เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นเขายังคงพยายามวิ่งเข้าหาประตู นักเตะลิเวอร์พูลเหล่านี้มีความกระหายที่จะทำลายทีมต่างๆผมคิดว่าโมซาลาห์หยุดไม่อยู่จริงๆหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ